แพรวพราวมีความคิดอยากสิเฮ็ดวงน้อยๆ แล้วค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้นะคะก็เป็นวันแต่งงานของน้องแนนหทัยวรรณนะคะพี่น้อง ก็คือเมื่อคืนนี้เนาะ แพรวพราวกับซันเนี่ย เพิ่นได้เดินทางไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องแนนที่บ้านของน้องแนนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้จัดพิธีมงคลสมรส ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องแนนนำนะคะ ซึ่งแพรวพราวกับซันเนี่ย เพิ่นก็ได้ขึ้นรถแห่เนาะ เพื่อมอบเสียงเพลง มอบความสุขให้กับ FC แฟนคลับ เพิ่นก็ได้บอกว่า วันนี้ขึ้นรถแห่ร้องเพลงให้พี่น้องม่วนๆ ในงานแต่ง เริ่มชอบแบบนี้ละ ทำวงน้อยๆ รับงานแบบมินิ คือสิสบายเนาะพี่น้อง แม่พี่น้องก็คือเพิ่นบอกว่า เริ่มจะชอบแบบนี้แล้ว ทำงานแบบวงเล็กๆ มินิ บ่ต้องอิหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสิสบายเนาะพี่น้อง ละร้องเพลงกะ รถแห่นี่ร้องเพลงกะครั้งหนึ่งกะ 3 ชั่วโมงบ่พี่น้อง รถแห่ ซึ่งแพรวพราวเพิ่นก็บอกว่า อยากจะรับงานแบบมินิดูบ้าง เพื่อที่อิหยังได้แบบเปลี่ยนไปในแบบใหม่จั่งซี้นะพี่น้อง บ่อยากอยู่จำเจอยู่กับแบบเก่า ก็คืออยากมีอะไรใหม่ๆ เข้ามาอยู่ตลอดเวลา ก็เลยบอกว่า ถ้าสมมติแพรวพราวเนี่ยเฮ็ดวงน้อยๆ ก็คือสิสบาย หลายคนก็บอกว่าให้แพรวพราวเนี่ยเฮ็ดทั้งวงน้อย เฮ็ดทั้งวงใหญ่ แล้วก็วงมินิเลย เจ้าภาพจะได้เลือกจ้างวงใดตามใจเจ้าภาพนะ แล้วก็อีกคนบอกว่าแต่เราเห็นต่างนะ เห็นน้องใหม่พัชรีเขาบ่เอาแล้ว ไม่ทำแล้วนะ รถแห่ เขาไปทำอย่างอื่นแล้ว ขนาดเขาเพิ่งทำปีแรก ตอนนี้น้องไม่ได้ทำแล้วนะ ต้องดูตลาดดีๆ ก็มีแม่ FC เพิ่นมาตอบว่า วงใหญ่เนี่ยอยู่โตแล้ว เลี้ยงตัวเองได้แล้ว มั่นคงแล้ว จากนั้นมีวงรองเพื่อสำรองเจ้าภาพ ให้มีตัวเลือก ความคิดเห็นส่วนตัว สาวน้อยงานแน่นจนล้น ฐาน FC แน่นทุกสนาม จนอยู่ตัวแล้ว วงได้จนเลี้ยงตัวเองได้สบาย จากนั้นขยายตลาดสร้างอีกวงงานแน่นเหมือนเดิม เพราะมีหลายคนในวงที่ยอด FC เยอะมากๆ จับแยกออกจากวงแรกๆ ตอนนี้เสียงวิหคเขาก็ขยายวงสำรอง ปังหรือไม่ต้องตามดูกันต่อไป ส่วนใหญ่งานแน่นจองข้ามปี ล้านแตกตลอด รถแห่คงไม่ค่อยมีเวลาตามที่เราดูหลายๆ วง ก็คือหลายๆ คนก็หลายๆ ความคิดเนาะ แต่นี่เพิ่นก็คือแพรวพราวเนี่ยเพิ่นก็แค่โพสต์แบบว่าเป็นแนวทางความคิดของเพิ่นออกมาพี่น้องว่า เพิ่นอยากจะทำวงเล็กๆ ดูบ้าง เพื่อต่อยอดทางการแสดงเนาะพี่น้อง ต่อยอดของหมอลำว่า อ่ะ มีวงใหญ่แล้ว วงใหญ่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่แพรวพราวเนี่ยก็ดูแลแล้ว หลายคนก็มองว่า วงใหญ่ก็อยู่โตแล้ว เจ้าภาพก็รู้จักแล้วว่าเป็นวงของแพรวพราวแสงทอง แล้วก็เจ้าภาพเนี่ยไปอยู่ไส ถ้าอยากจ้างเขาก็จ้างได้แบบนี้นะพี่น้อง ก็คือวงใหญ่วงน้อยบ่สำคัญ สำคัญที่ว่าการบริหารงานของผู้บริหารเพิ่นสิบริหารไปในทิศทางแนวใดเนาะ ว่า น้องคนนี้เนี่ยค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วเนาะพี่น้อง พอค่อนข้างมีชื่อเสียง จับให้น้องมาอยู่รถแห่ดีบ่ ถ้าน้องมาขึ้นรถแห่แล้ว ก็สิมี FC แฟนคลับของน้องตามมา แล้วรถแห่เนาะค่ะพี่น้อง ก็คืองานมันก็มีมาเรื่อยๆ เนาะ บ่แม่นงานบุญ งานแต่ง งานบวช หรือว่างานหยังก็ตาม เขาก็สิจ้างรถแห่ไป มันก็สิมีหลายๆ ทางเลือกสำหรับคนที่ ถ้าเป็นรถแห่เนาะพี่น้อง สำหรับวงมินิเนี่ย สำหรับคนที่มีงบประมาณน้อย สำหรับที่คนมีงบน้อย บ่มีงบหลายถึงขนาด 200,000 300,000 ที่จะจ้างวงหมอลำใหญ่ๆ มาเล่น ก็อยากได้หมอลำมาเล่น แต่ก็มีงบน้อย ก็อาจสิไปจ้างรถแห่ของวงแพรวพราวแสงทองมาเล่น ก็คือเพิ่นคล้ายๆ ว่าเฮ็ดหลายๆ ทางเลือก เป็นเสนอทางเลือกให้กับทุกคนได้เลือกว่าสำหรับคนงบไม่เยอะเท่าไหร่ ก็อาจจะเอารถแห่ทีละ 2-3 ชั่วโมง สำหรับเจ้าภาพใดมีทุนหนาแน่ อยากได้วงหมอลำใหญ่ ก็อาจจะเอาวงหมอลำที่เล่นสอดแจ้งเนาะพี่น้อง มันก็คือมีหลายรูปแบบ แล้วก็ FC เนี่ยก็มาแนะนำหลายๆ หลายๆ อย่างเนาะว่าทำสองอย่างเลย ทั้งรถแห่ ทั้งวงหมอลำ เพราะว่างานบุญ งานบวช งานแต่งเนี่ย เขาก็ต้องการรถแห่เนาะพี่น้องเนาะ อยากได้รถแห่แพรวพราวจั่งซี้นะ แพรวพราวก็มาร้องจั่งซี้ มันก็สิม่วนไปอีกแบบเนาะ ถ้าไม่จัดรถแห่ ทำวงดนตรีวงเล็กๆ ให้พระเอกรับงานราคาไม่สูงมาก ทางเลือกให้เจ้าภาพค่ะ แม่นก็คือถ้าสมมุติว่าบ่มีรถแห่เนี่ย ก็คือเฮ็ดวงดนตรีวงน้อยๆ วงดนตรีวงน้อยๆ ให้กับน้องซันนี่ ซันกับแพรนี่แยกกัน ก็คือให้ซันนี่มารับผิดชอบวงน้อยจั่งซี้นะพี่น้อง ก็คือหลายๆ คนเนี่ย หลายๆ ความคิด ก็เสนอความคิดเนาะ FC แฟนคลับ ซึ่งเพิ่นก็เป็น FC แฟนคลับของแพรวพราวแสงทองนั่นล่ะ เพิ่นก็อยากนำเสนอว่า เออ เฮาเฮ็ดแบบนี้แบบนี้ดีบ่ ก็คือเป็นหนึ่งในความคิด แต่ก็บ่รู้ว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยจะเริ่มขึ้นวันไหน แพรวพราวก็บอกว่าเป็นหนึ่งในความคิด แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มโปรเจกต์นี้วันไหน ก็คืออยากทำนั่นแหละพี่น้อง อยากทำ แต่ว่ามันก็ต้องดูในทิศทางการตลาด คิดทิศทางของผู้บริโภคเนาะ ว่าผู้บริโภคเนี่ยมักแบบใด ผู้บริโภคมีจำนวนทุนทรัพย์สู้ไหวแค่ไหนจั่งซี้นะ จั่งสิสร้างวงวงหนึ่งออกมา แต่เชื่อว่าถ้าเราคิดขึ้นแล้วว่า เออ ทำออกมาแล้วมันโอเค มันเวิร์ก มันก็จะดีแน่นอนพี่น้อง ก็คือถ้าในใจเฮาคิดว่า เออ แบบนี้ละเวิร์ก แบบนี้ละโอเค แบบนี้ละเหมาะสม จั่งใดออกมามันก็แฮปปี้ ออกมามันก็โอเคกับเรา แพรวพราวเหมือนกับเพิ่นก็เมื่อยเนาะในการบริหารวงใหญ่พี่น้อง ก็วงใหญ่เนี่ยมันก็บริหารคนหลายร้อยชีวิตแม่นบ่พี่น้อง มันก็อาจจะดูเหนื่อยเวลาเจอสถานการณ์แบบจั่งใดอะ ฝนตกฟ้าฮ้องฟ้ารั่ว มันก็เล่นบ่ได้จั่งซี้นะพี่น้อง แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นรถแห่เนี่ย เราก็ไปเล่น 3 ชั่วโมงเนาะ เราก็ไปเล่นกลางวันจั่งซี้นะพี่น้อง ก็ไปงานบุญ งานบวช งานแต่ง งานอิหยังก็แล้วแต่ที่เขาเจ้าจ้างไปจั่งซี้นะ มันก็สิพอมีเวลาได้ดูสภาพอากาศ มันก็สิเป็นไปอีกแบบหนึ่ง แต่สำหรับสาวโบแบ้นะ คือเฮ็ดทั้งสองก็ดีพี่น้อง มันก็เพื่อไว้ว่าในวันใดวันหนึ่ง มันก็จะได้เป็นทางเลือก มันจะได้เป็นทางเลือกสำหรับผู้บริโภค สำหรับอัน FC แฟนคลับว่า FC อาจจะอยากจ้างรถแห่ FC อยากจะจ้างวงหมอลำ มันก็สิได้เป็นทางเลือกสองทาง มันก็จะมีทางเลือก แล้วก็ FC ก็สามารถเลือกได้ว่า อยากรีเควสต์ว่าอยากให้ผู้นี้มาร้องรถแห่ให้ อยากให้ผู้นั้นมาร้องรถแห่ให้ อยากให้แพรวพราวมาขึ้นรถแห่จั่งซี้นะ แต่ว่ามันก็อาจจะเพิ่มความเหนื่อย ถ้าสมมุติว่าเราทำสองอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมันอาจจะเพิ่มความเหนื่อยสองเท่า แต่ ณ ที่นี้มันก็คือเป็นการเติบโตไปอีกขั้นหนึ่ง นี่ก็เป็นความคิดเห็นของแพรวพราวเนาะ ที่เพิ่นได้บอกว่า เพิ่นบอกว่าทำวงน้อยๆ รับงานแบบมินิก็คือสิสำบาย มันก็เป็นความคิดของเพิ่นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่อาจจะมีขึ้นมาในเร็วๆ นี้เนาะ เพราะว่าหลายๆ โปรเจกต์ก็ออกมาแล้ว บ่ว่าสิเป็นงานพิธีกรของซันเนาะพี่น้อง ที่เป็นรายการวาไรตี้ SP วาไรตี้เนาะ สตอรี่นะพี่น้อง ที่เพิ่นได้ปล่อยทีเซอร์ออกมาแล้ว ปล่อยช่วงแรกๆ ออกมาให้ FC แฟนคลับได้เข้าไปคอมเมนต์ ได้เข้าไปให้กำลังใจแล้ว อันนี้ก็อาจสิเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เพิ่นอยากเฮ็ดออกมาอีกเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่เชื่อว่าถ้าจะทำออกมาแล้ว ถ้าใจเราน่ะตั้งใจที่จะทำแล้ว ยังไงมันก็ออกมาอย่างดีแน่นอนพี่น้อง ถ้าใจเฮาตั้งใจที่สิเฮ็ด ที่สิสร้างมันขึ้น เฮ็ดขึ้น สร้างขึ้นจั่งใดมันก็ออกมาดีแน่นอน เพราะว่ามันถือว่าเป็นความตั้งใจอีกอย่างหนึ่งของแพรวพราวแสงทองค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีเรื่องไหนมาอัปเดตก็มาอัปเดตกับพี่น้องอีก มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ